สวัสดีค่ะ tuniez83 นะคะ วันนี้มากับคุณ อะไรเมื่อกี้ไม่เห็น <laughs> พี่มดนะคะทำงานกันแล้วก็แวะมานั่งทานกันนี่ มันคือวิทาร์อันนี้ใช้กล้อง Galaxy Camera ลองถ่ายนะคะ เดี๋ยวจะอัพขึ้น Social Cam กับ YouTube เลย แล้วก็มีคนถามมาว่ามันชัดไหม เดี๋ยวก็ลองดูเพราะตูนก็ยังไม่เคยลองเหมือนกันนะ ก็รู้สึกว่ามันจะเป็น auto focus ด้วยแหละ ใช่ปะนี่
ของตูนเป็นอ่ะลองนี้ได้ไหม auto ป่ะหรือต้องช้า
ก็ ได้อยู่นะเออชัดชัด
ๆได้อยู่ใช่ไหม ของตูนเป็นอะไรนะ Sparkling Rose
อันนี้แค่ว่า Sparkling Rose
เออเป็นเมนูใหม่
เป็นใหม่ใช่ปะไม่รู้
ใหม่ใหม่เป็นเมนูใหม่เลย
ก็มันเป็น Rose อ่ะ มันคือ
น้ำ เหมือนน้ำเชื่อมกลิ่นกุหลาบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่กับตัว มันคือโซดาเหรอ sparkling
Sparkling Soda เออ
โซดา
มันคล้ายๆโซดามันน่ารักไหมอ่ะ
ประมาณนั้น
ทำไมชีผอมแล้วชีดูดีขึ้นอ่ะ ไม่ยอม มาดูอันนี้ อันนี้เป็นช็อกโกแลต
โอเปร่าเหรอ
เฮ้ย พี่มดมัน auto focus จริงด้วยอ่ะ
ใช่ป่ะแล้วถ้าเราเลื่อน ก็ auto
เออมันจะค่อยๆปรับ
ใช่ไหม
เอ้ยเจ๋ง
เออเจ๋งนะเจ๋งนะ
อ่ะ
เพราะเห็นรูปที่ตูนถ่ายอยู่ก็ว่าเฮ้ยทำไมรูปชัดมากเลยอ่ะ
ชีวิตดีขึ้น <laughs> อ่ะ
เออชีวิตดีขึ้น
อันนี้เป็นช็อกโกแลตคาราเวก็น่าจะเป็นแบบช็อกโกแลตช็อกโกแลต อันนี้พี่มดทำอะไร อะไร
กำลังเลื้อยอันนี้ออกมามันเป็นเลมอนชีสเค้กค่ะ คืออยากทานอะไรเปรี้ยวๆนิดนึง
ก็คือ มีน้องหรือเปล่า
บ้าไม่ใช่ละ อันนี้น่าจะประมาณเลมอนชีสเค้กประมาณ500กิโลแคลอรี่นะคะ
อ่า
นับไปเรื่อยๆปื๊ดเลยใช่ไหม
เฮ้ยมัน auto focus แบบว่า ชัดชัดชัดอยู่เอออ่ะ
อ่าฮะ ส่วนอันนี้เป็น Orange Passion Fruit Smoothie นะคะ บอกเขาว่าให้ใส่
ใส่หลับน้อย
ไซรัปน้อย แต่เขาบอกว่าทั้ง Orange ทั้ง Passion Fruit มันคือไซรัปนั่นแหละ
ๆพี่มดกำลังดูควบคุมอาหารอยู่ใช่ป่ะตอนนี้
ใช่ก็คุมอยู่เรื่อยๆ
อ๋อ
แต่วันนี้ทานกับตูนไปนะ ได้ข่าวฟัวกราคนละสองชิ้นใหญ่อะ
เยอะ มาก
บ้าไปแล้ว อันนี้ก็ประมาณ300อะก็มวลนี้ประมาณ800แล้วกันฟัวกราประมาณ2,000นะ <laughs> โอเค
ก็นี่แหละค่ะชีวิตของเราสองคนขาดน้องสาวคนเล็กไปเพราะว่าชีไปอยู่ญี่ปุ่นกับคุณแม่นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวกลับมาต้องมีอะไรเด็ด เด็ดนะ
เด็ดเด็ดเด็ดแน่นอน เด็ด แน่แน่
โอเค วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ยังไม่จบกับท่านนี้